คุณผู้ชมค่ะตามสัญญาค่ะ เราตามมาจนครบเลยนะคะสำหรับบูโดกันสองวันมาเนี่ยคุยกับอินเนี่ยพี่ก็โอ้โหอินจริงๆเลย อินก็ไปถึงใจเลยตอนนี้มาครบเลยนะ สวัสดีทุกคนก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ไม่ได้รวมตัวกันนานแค่ไหนแล้วคะเนี่ย
สองปีได้
นะ แต่ปกติเจอกันไหม
เจอกันบ้างค่ะ แต่ว่ารวมตัวที่แบบออกรายการอย่างเงี้ยจะน้อยน้อยลงเยอะ
นี่รายการแรก
น้อยมากเลยใช่ไหมคะเห็นมาที่นี่นะคะดิฉันจะต้องเรียกคุณอินอินขึ้นมาอินอินก็จะคุยกับเพื่อนนี่แสดงว่าคิดถึงเพื่อนมากเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
ใช่อยากเมาอะ
อยากเมาส์ใช่ไหมเมาส์อะไรกันอะเวลาไม่ได้เจอเวลาไม่ได้เจอกันถามอะไรกันก่อนเลย
ไปเรื่อยอ่ะ
ตอนนี้แฟนใคร
อินตอนนี้อินแฟนใครเหรอ เอ้าไม่ตอบอ่ะ
เอ้า
ไม่แต่ตอนนี้
แฟนพี่เปิ้ลโอ้โห
ตอนนี้ถ้าอัปเดตก็ต้องใครเจอก็ต้องทำไมผอมอย่างนี้
เออใช่เขาผอมจริงๆแล้วคนอื่นเหมือนเดิมมั้ยมีใครผอมเคยใครอ้วนมั้ย
อ่า
แป้งลง พี่เสริมเหมือนเดิม พี่นังเหมือนเดิม พี่หนิงก็เหมือนเดิม
อ้าวแสดงว่า
แป้งแป้งแป้งสวยขึ้น
แป้งสวยขึ้นแสดงว่าสิบปีที่ผ่านมานี้เนาะเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ยังวัยรุ่นเหมือนเดิม
ถูก
เออเห็นไหมออกอัลบั้มมานี่ปีปีปีแรกอะไร
สี่สาม
ปีสี่สามค่ะ
สี่สามปีห้าสามสิบปีพอดี
ครบพอดี
อูยังเหมือนแบบยังได้ยินเหมือนยังได้ยินชัยยาอยู่เลยอ่ะ
เหมือนเมื่อวานเหมือนเหมือนเกิดขึ้นเมื่อวาน
ยังเหมือนเมื่อวานอยู่เลยเนาะ นะคะอันนี้ไหนแนะนำก่อนเพื่อว่าคุณผู้ชมจริงคุณผู้ชมก็คงรู้แล้วใครที่เป็นแฟนบูโดกันแต่คงอยากได้ยินเสียงทีละคนนะนี่คนเนี้ยหลังสุดเลยสองวันพูดเต็มเลยเนี่ยพูดเต็มเต็มเลยอันนี้น้องหนิงก่อน
สวัสดีค่ะหนิงค่ะ
หนิง
ค่ะอืม
หนิงตีกลองค่ะ
หนิง
นี่เดี๋ยวนี้ไปเล่นในสินเจริญแล้วนะ
โอ้ย ดัง
มือกลองสินเจริญ
เออ
สวัสดีค่ะแป้งค่ะ เล่นเปียโนกับคีย์บอร์ดค่ะ
อ่าปัจจุบันทำอะไรคะ
ก็สอนเปียโนค่ะ
สอนเปียโนนะคะ
สวัสดีค่ะ น้องค่ะ เล่นเบสค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะเสริมค่ะเล่นกีตาร์ค่ะ
โอ้โหอ่ะเมื่อวานเนี้ยอินเนี่ยเขาแอบ แอบไม่ได้แอบมาไม่ใช่แอบเล่าแหมเล่าให้คุณผู้ชมได้ทราบว่าที่มาของบูโดกันเป็นยังไง
นินทา
มีบ้าง
และชื่อชื่อชื่อที่มาของบูโดกันใครตั้ง
ค่ะ ก็คำว่าบูโดกันเนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศสไม่ใช่
ไอ้บ้า
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นค่ะคำว่าบูโดเนี่ยแปลว่านักรบ เราอาจจะออกเสียงสำเนียงไม่เหมือนกับเขานะคะ
บูโดบูโด
บูโด
บูโดบูโด
เอ่อแปลว่านักรบนะคะ แล้วก็แบบพวกแบบอะไรนะ พวกซามูไรพวกนี้ใช้คำ
อ่าอ่า
คำว่ากันเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้ออกเสียงว่ากันเขาอาจ
กัง
กังกัง
กังอะไรสักอย่างแปลว่าอาคารสถานที่ เพราะฉะนั้นแปลว่าสถานที่ของนักรบ
อ๋อ
ซึ่งจริงๆแล้วที่บูโดกันเนี่ยจะเป็นชื่อฮอลล์ที่ญี่ปุ่น เหมือนคล้ายๆแบบอินดอร์สเตเดียมหัวหมากอะไรเงี้ยไว้
ดอ
อืม
สำหรับ แต่ก่อนเอาไว้สำหรับแข่งซามูไรกันแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็จะเอาไว้เป็นที่แสดงคอนเสิร์ตของศิลปินดังๆ
อืม
เช่นบิทเทิลอะไรพวกนี้เราก็เลยเอาตรงนี้พวกเราก็เหมือนกับว่า เป็นนักรบที่เรากำลังจะเข้าไปอยู่สู่วงการนี้ แล้วมันก็แปลว่าสถานที่ของนักรบก็เป็นสถานที่ของเราแล้วเป็นสถานที่ที่เล่นคอนเสิร์ตด้วยเราก็จริงๆตอนนั้นก็มีความฝันว่าเราอยากจะไป
ใช
อืมไม่
่
เล่นบนนั้น
ได้ไปยังอ่ะ
ไม่
ตื่นตื่น
<laughs> ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วแล้วก็ไม่รู้
ก็เลยเป็นที่มาของบูโดกันทุกคนก็เห็นด้วยไม่มีใครเสนอชื่ออื่นเลยเหรอ
อืม
ทุกคนลงความเห็น
หล่อนเด
เออตอนแรกหล่อนเดย์อะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม
เออ ฮะ หล่อนเด็ก
อันอันนี้ที่บริษัทที่บริษัทเขาคิดให้
ลอนดรีค่ะลอนดรี ที่เขาช่วยๆกันคิด
หล่อนเด
อ๋อคือตอนนั้นก็คือตั้งใจจะอยู่โพลีแกรมใช่ไหมคะ
ใช่ ครั้งแรกสุดเลย
ครั้งแรกสุดแล้วเป็นไงมาไงถึงเปลี่ยนค่ายอย่างรวดเร็วไหม
ปิดตัวลงไป
เอ่อ Universal มา take over โปรแกรม Polydor
อ๋อ อ่าอ่า
เราก็เลยอ่าออกมาว่างไร้สังกัดสักพักหนึ่งพักใหญ่ๆเลยค่ะ
พัก นานไหมฮะพักใหญ่เนี่ย
หลายปีนะสี่สามสี่ปี
โอ้โห
แต่มันก็เป็นข้อดีค่ะ เพราะว่าเราได้ไปเล่นดนตรีด้วยกันจนเข้าขากันจริงๆโอ้
ที่ไหนบ้างเล่นที่ไหนบ้าง
อือหือ
เยอะๆเหมือนกัน คือเต้นสมัยที่แบบผับยังปิดแบบ
ตีห้าตอนนั้นผับ
เกือบ
ใช่
ปิดตีห้า
เช้า
แล้วก็หญิงล้วนนี่เลยนะ
ใช
ค่ะ อย่าง
่
หญิงล้วนด้วยมีโดนทรงโดนแซวโดนอะไรไหมตอนเล่น
เงี้ยค่ะ
ส่วนมากมี
ด้วยกัน
แซวเป็นคนคน
คนเอา เอาของมาให้กิน
เหรอ
เอาของ
มากกว่าเนาะ
อ่า
มาให้กิน
แซวเป็นคนคนไหนคน
พี่หนิงอ่ะ แกะสละไปด้วยตีกลองไปด้วยอ่ะ
เหรอ
สละจิ้มนิ้วตีกลองมาได้อ่ะ
เออ
จริงๆนี่เรื่องจริง
นี่นี่เสียงเขาสูงขึ้นไหมเนี่ย
แกะสละแกะสละเสร็จแล้วก็ส่งเพื่อนเอากินกินเล่นด้วยนะ
เออ เออเออ
มันเป็นร้านอาหารบัดดี้บัดดี้คิทเช่น
อ๋อ
สนุกสนานกันมาก
แล้วที่แซวเป็นคนคนที่ใครโดนแซวเยอะสุด
พี่น้อง
พี่น้องค่ะ
อ่า
อ๋อไม่รู้ตัว
เหรอเหรอ
เนื่อง
เลย
สาวสาวสาวสุด
เนื่องจาก
สวยที่สุด
ไหมสวยสุดสาว
อ่าเขาจะ
สาว
สุด
เป็นคนนิ่งค่ะ
สุด
อืม
คนนิ่งมักจะเป็นคนที่ถูกแซวนะถ้าพวกเราเนี่ยแบบเขาก็เขาเบื่อแล้วพวกนี้
อืม
เจออินเข้าไปสมัยก่อนไม่มีใครกล้ายุ่งนะ
พูดมากเออ
ส่วนมากเราแซวแขกมากกว่า
แซวแขก
อ๋อเหรอฮะอ่าแล้วอย่างนี้แบบเป็นหญิงล้วนที่กลัวไหมอ่ะหนุ่มๆมาเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะมา
ไม่หนุ่มอะสิคะ
ไม่กลัว มีแต่แกมาก
เหรอฮะ
แกมอบ
หนุ่มใหญ่
แกแก
มีแต่หนุ่มใหญ่
เอาติ๊บมาให้ เอาขนมมาฝาก
อ๋อท้อไหมฮะตอนนั้นเคยคิดว่าจะไปแบบว่าออกอัลบั้มอยู่กับค่ายแล้วอยู่ๆต้องมาเล่นตามที่ต่างๆเนี่ย
ด้วยวัยด้วยวัยตอนนั้นยี่สิบต้นๆไม่ท้อค่ะ
สามสี่ปี
รู้สึกสนุกเนาะ
เออรู้รู้สึกว่าชีวิตมันเพิ่งเริ่มต้นความท้อมันมันยังไม่อยู่ในความคิด
สนุก อืม อืม
อ่า
แล้วสุดท้ายก็ได้มาอยู่แกรมมี่ใครทำไมถึงมาอยู่แกรมมี่ใครใครเป็นคนใครเป็นคนเริ่มใครเป็นคน
โหนานนะเนี่ย
เจอ
โอเคก็
สิบปีเองนะ
คิดคิด
โอเค
เนี่ย
ก่อน
เอ่มก็คือว่าเอ่มตอนแรกที่เราอยู่ที่โปรแกรมยุคโปรดิวเซอร์เราก็ยังทำอัลบั้มอยู่แต่ตอนนั้นทำให้พี่ไทยธนาวุฒิคราวนี้พอพี่ไทยธนาวุฒิ
อ่า
อ่า
ดังขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเอ่อพี่หมีเนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์ของเราก็เอาตัวที่สองที่เขามีอยู่สังกัดคือพวกเรา
เราเป็นตัวที่สอง
เข้าไปเสนอเป็นตัวที่สอง
ใช่ต้องถือว่าคุณไทยธนาวุฒิเป็นผู้กรุยทางและพี่หมีโปรดิวเซอร์เนี่ยค่ะ
อ่า อ๋อพี่หมีก็พาเข้าไปที่แกรมมี่
ปูทางไว้ให้ใช่
อืมไปอยู่ค่ายอะไรนะของแกรมมี่
จีนี่
อ๋ออยู่เจนนี่เรคคอร์ดนานไหมฮะกว่าชุดแรกจะออก ใช้เวลานานไหม
สองสองปีได้ไหม
ปีนะ ปีสองปี
เพราะเราตกงานกัน
โอ้ตกงานโอ้มีตกงานด้วย
เพราะว่าต้องต้องลาออกจากงานเพื่อมาทำ
มาเก็บตัว
แล้วเวลาเวลาทำไปทำเพลงนี้ไม่ชอบก็โละทิ้งนั่นหมายถึงเวลาทั้งหมดที่เราเสียมันก็ลากเวลาลากช่วงเวลาไป
อืม อ๋อ แล้วตอนนั้นกินอยู่ยังไงอะ
ขายขายของ ใครจำได้บ้าง
ขายของเปิดช่วงนั้นก็ฮิตเปิดท้ายขายของค่ะ
ใครจำได้มั่งขายได้ทุกอย่างเลย
เราก็ ขนของที่เป็นของสะสมไปขายกัน
อ๋อขายขายกันทุกคนเลยเหรอ
อ่า
ก็คุณพ่อคุณแม่เอาของมาให้บ้างแบบเอาไข่เอามาม่ามาม่าจะรู้จักทุกชนิดแล้วก็จะ
อ่า
อ๋อ
เปลี่ยนมาม่ากินกัน
จนได้เป็นพรีเซนเตอร์เลย
อืม
อ๋อก็คือเรียกว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันสองปีกว่าจะได้ออกอัลบั้ม อัลบั้มแรกเรามีส่วนส่วนเข้าไป รู้เห็นไหมฮะว่าเขาจะ
โอ้เยอะที่สุดเลยค่ะ
เยอะที่สุด
เนื่องจากตอนนั้นเนี่ยคอมพิวเตอร์มันไม่เหมือนไม่เหมือนสมัยนี้ที่ทุกบ้านใครๆก็มี พี ซี มีอะไรเงี้ย สมัยนั้นคือถ้าคนที่มี พี ซี จะเป็นคนที่มีสตังค์หน่อย
อืม
ซึ่งตอนนั้นเราไม่มีอะไรเลยโปรแกรมอะไรก็ไม่รู้จัก ต้องไปทำงาน ต้องไปรวมตัวที่บ้านโปรดิวเซอร์ ต้องไปรวมตัวที่บ้านพี่หมี
อืม
เพื่อที่จะทำเรียนรู้การใช้โปรแกรมไปด้วย แล้วก็เล่นตีด้วยกันว่าฉันเล่นอย่างเงี้ยเนี่ย เธอเล่นตามได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเข้าไปรวมกัน
เอาแล้วในห้องอัดนี่คือเล่นจริงในห้องอัดนะหรือว่าคนอ๋อเล่นจริง
เล่นจริงค่ะ
เล่น
กันเองหมดทุกคนเลย
หนิงจะโดนก่อนเพราะหนิงเป็นมือกลอง หนิงจะต้องไปตีตีกลองเป็นคนแรก
อืม
เพลงแรกเนี่ยใช้เวลาสองวันมั้ง
อืม
อืม
อย่าปล่อยให้เขาเห็นน้ำตา
อัลบั้มแรก
อ๋ออย่าปล่อยให้เขาเห็นน้ำตาคือเพลงแรกที่อัด
ใช่นั่นน่ะตีอยู่สองวันน่ะ กว่าจะได้เพลงเดียว
อ๋อ
ยากเนาะ
ยากยาก
เออไม่แสดงว่าเวลาที่ทำงานจริงๆกับประสบการณ์ที่เราทำงานมาต่างกันเลย
ยากยาก ต่างกันเลย
เรียกว่าคนละเรื่องกันเลยค่ะ
อืม
เล่นเล่นให้คนดูที่ร้านอาหารเนี่ย เพลงนั้นเขาได้ยินอาจจะไม่ถึงหนึ่งวินาทีด้วยซ้ำ แต่เวลาอัดลงเทปบันทึกเสียงเนี่ย อัดไปแล้วเนี่ยกอมาฟังใหม่กี่ทีก็ได้ยินตำหนิที่เราทำไว้
อ๋อใช่อ๋อ
แล้วก็ต้องโดนแก้
ก็ต้องซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วแล้วแล้วพอจะได้ออกจริงๆเนี่ยเราเราจะต้องเปลี่ยนลุคไหมทางแกรมมี่เขาจับเราเปลี่ยนไหมเราจะเป็นบูโดกันใช้ชื่อบูโดกันมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช้ชื่อ
ใช่
เปลี่ยนลุคไหม
บริการมาเลย
เปลี่ยน
เปลี่ยนยังไง
มีแป้งที่จะเปลี่ยน
แป้งผมฟู
แป้งไปทำเป็นแบบเกาหลียุคแรก
ฮะยังไงอ่ะ
ว่า
กับผมฟูฟูดัดฟอยล์อ่ะ
เนี่ยมีภาพไหมเนี่ย
อ่ะมีมีมีเดี๋ยวมีเอาเอาซีดีมาให้เอาไม่ใช่ซีดี
น่าจะมีนะคะ
จำไม่ได้
มาคิดถึง
ยุคนั้น
แล้วอ่ะ
จังก็ต้องเอาเทป
มาคิดถึงจังนี่เลยเอาเทปมาเทป
โอ้ซีดีมันดูใหม่ไป
เออเออเทปใช่เทปเทป
อ่าถ้าใครมีเครื่องเล่นนี่กรุณาบริจาคให้ด้วยนะคะ
พี่จำได้ว่าพี่เป็นดีเจอยู่อะ
มา
ได้ยินได้ยินเพลงชัยยาก่อนแล้วก็อย่าปล่อยให้เสียน้ำตา
อ๋อ
ชุดแรกอัน
แล้วก็
ชุดแรก
อ๋อเขาปล่อยไอ้นี่ก่อนสิเขาปล่อยไอ้นี่ก่อน
ชยา
ชัยยา
พยา แล้วก็
ชุด
แล้ว
ต่อขอให้เหมือน
ชุดแรกคืออัน
ก็
เดิม
อัน
ขอให้เหมือนเดิม
นะคะแดดเลียหน้าปกซีดหมดแล้วค่ะ
อันนี้ค่ะชุดแรกเนี่ยเกาหลียุคแรก
เออใช่ใช่ใช่
เกาหลียุคแรก
ยุคแรก เกาหลียุคแรกเลย
เกาหลียุคแรก
ฟลูมากค่ะฟลู
อันอันนี้สองอันนี้อันนี้พิเศษ ใส่ไข่
นี่ดูดีอินเนื้ออ้วนเลยนะตอนนี้เนาะ
ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ผอมเลย เอออ่ะ แล้วยังไงฮะตอนนั้นเรารู้สึกยังไงแล้วเราต้องเปลี่ยนเราจะต้องเตรียมตัวมากกว่ามากกว่าเดิม
อืม
ก็หมายถึงเรื่องที่เขาจะเปลี่ยน
เสื้อผ้าหน้าผม
ทุกอย่างเออ
ลุคเราใช่ไหมคะ ก็ตื่นเต้นมากกว่าค่ะว่าตอนนั้นเป็นแบบเป็นวัยรุ่นแล้วก็แล้วก็แบบอยากลองทุกอย่างก็เลยแบบคิดว่าอะไรก็ได้พี่เพราะเราก็เชื่อมือในความเป็นคิดว่าเป็น professional ของเขาด้วยน่าจะทำให้เราดีขึ้นนะไม่ใช่แย่ลงก็ก็แบบว่าตลกดี
แต่ก็ ไม่ตลกนะคะก็เขาก็ดังสุดในวงนะคะด้วยทรงผมของเขาจริงค่ะ
ไม่จริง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 
จริงเพราะคนจะจำที่ทรงผม
จริง
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่มีช่วงหนึ่งที่ผม
คนทำ
ใช่ใช่ใช่
หน้ามันจะ
ตามคนทำตามเยอะแยะ
ใช่ใช่ใช่พี่ไม่อันนี้ไม่ได้บอกว่าคือพอ
หน้ามันจะคล้ายๆคล้ายๆกันหมด
แล้วพออัลบั้มออกวันแรกรู้สึกไง
วันแรก
อืม
เก้าเก้ากุมภาสี่สาม
นั่งนั่งอยู่นี่ นั่ง
อ๋อนี่เขาจำได้เขาจำได้เห็น
นั่งบ้านพี่หมี
เก้ากุมภาสี่สาม
ไหมเก้ากุมภาสี่สาม เก้ากุมภาสี่สามมันจะครบสิบปีพอดีแล้วเนี่ย
นั่งอยู่ในบ้านพี่หมี
ใช่ค่ะ
นั่งบ้านพี่หมีนั่งตรงกระไดกันแล้วดูทีวี
ใช่
รอดูมิวสิกออกครั้ง
เอ็มบี
วันแรกวันแรก
แรก
เอ็มบีชายา
รายการแมลงมันเหรอเฮ้ย
ไม่ใช่สมัยนั้นยังไม่มีแมลง
แรงมัน
meeting music มิว
มัน
music meeting meeting
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้ว่ารายการอะไร
ไม่รู้แต่นั่งตรงกระไดเป็นหลั่นหลั่นหลั่นแล้วหลั่นลงไปอย่างเงี้ยแล้วก็
เออ
แล้วพี่หนิงก็น้ำตาคลอหนูก็ร้องไห้
อ๋อเหรอ
คือมันดีใจอ่ะ
โอ้มันดีใจ
ไปถ่าย เอ็ม วี แล้วนั่งอยู่หลังปิกอัพอ่ะร้อนจะตายเงี้ยมันนี่อี
แล้วพอได้ยินเพลงออกทางวิทยุรู้สึกยังไงเปิดวิทยุไหนได้ยินโอ้โหได้ยินแต่เพลงบูโดกันเอาขึ้นอันดับว่ามีอันดับรู้สึกไงฮะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่าแบบเฮ้ยนี่เคยฟังแต่เพลงของคนอื่นพอพอนี้มาได้ยินเฮ้ยนี่แหละคือเพลงของเราเนี่ยแล้วคนอื่นก็ได้ฟังด้วยอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจมากค่ะ
อืม อืม คือชุดแรกนี้เกินคาดไหมคะ
อืมคิดว่า
อื้อหือ
เกิน
เกินค่ะ
เกินคูณร้อยไปเลยมั้งเพราะว่าไม่ได้
เกิน
ไม่ใช้ใช้คำว่าเกินคาดยังเยอะไป
คิดว่าจะมันเป็นยังไง
อืม
ด้วยค่ะมันมันคาดไม่ถึงไม่ไม่ถึงที่อะไรดีล่ะมันไม่ได้คาดหวังไว้เลยว่ามันจะขนาดนั้น
เออ
อืม
แบบตั้งรับไม่ทันเลย
คิด ตั้งรับไม่ทันเลย
ว่าโอ้ยัง
งานทุกวันเลยหรือเปล่าทำงานทุกวัน
กินนอนกันบนรถตู้
ช่วงใช่ค่ะช่วงชุดชุดแรกนี่งานทุกวัน
หลับกันบนรถตู้
โตบนรถตู้เลยค่ะ
เลย
อ๋อ
รถตู้มารับตั้งแต่ตีห้ากลับมาส่งบ้านอีกทีหัวค่ำอะค่ะ
อ๋อคือออกคอนเสิร์ตทุกวัน
ไปทุกวัน
ไปทุกวันเลย
ทั้งได้ตังค์ไม่ได้ตังค์ก็ไปไปทุกวัน
ต้องไปหมด
แต่นั่นคือความสุขไหมเราเราเล่นดนตรีแล้วมีความสุขไหม
เอ่อมันเป็นความสุขที่เราไม่ทันรู้ตัวพอวันใดขาดสิ่งนั้นไปแล้วเราบอกเฮ้ย
อืม
คิดถึง
ตอนนั้นสนุกคิดถึง
อื มอ่าพอพอชุดสองค่ะชุดสองเป็นไงคะ
ชุดสองอยู่อืมมันก็มีเพลงที่ไม่ไม่ไม่เท่าไม่ไม่ไม่เท่าแต่เราคิดไว้แล้วตั้งแต่ตั้งแต่อัลบั้มแรกแล้วว่าการที่เรามีเพลงที่ทำงานเนี่ยมันอันตรายเพราะว่าคนยังไม่ได้รู้จักยังไม่ได้ชอบความเป็นเราเลยแต่เขาชอบเพลงเราเพราะฉะนั้นอันตรายถ้าเพลงต่อถ้าอัลบั้มต่อไปเพลงเราไม่ทำงานล่ะจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้น
เข้าชุดแรกไหม มันก็มีเพลงที่ฮิตอยู่นะ อืม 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 อ๋อนี่เราคิดของเราใช่ไหม
ใช่อันตราย
แล้วแล้วเราคุยกันไหม
คุยค่ะ
คุย
ค่ะ
อืม
คุยแต่ว่าในเมื่อทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงครั้งแรกเราก็ไม่ได้คาดหวังเพราะฉะนั้นก็จงทำงานแบบไม่คาดหวัง
อ่า อ่าแต่ทำให้ดีที่สุด
ถ้ามันดีใช่ถ้ามันดีก็ดีไปถ้าทำไม่ดีเราก็ต้องย้อนกลับมามองว่าปัญหาอยู่ตรงไหน
อืมแล้วแล้วเวลาไปออกคอนเสิร์ตเนี่ย ในในวงเนี้ยใครพูดเก่งสุดเนี่ยคนนี้ป่ะ
อินค่ะ
อินแล้วอินพูดอะไรบ้าง
เวลาอยู่บนเวทีมันต้องจอยแขกเอ้ยจอยแขก
เออ
จอยลูกค้าต้อง entertain
จอยลูกค้า
จบ
จอยแฟนเพลง
entertain อ่ะมันต้องพูดคุยอ่ะมันต้องพูดคุย
อ่าอ่า
มันต้องคุยอะแต่ว่าจริงๆอินอินจริงๆแล้วอะเพื่อนจะรู้ว่าอินคนซีเรียส
อ๋อซีเรียสเหรอ
หงุดหงิดนู่นนี่นั่นอารมณ์ร้อนเออแต่พอขึ้นเวทีปุ๊บไอ้จะมาจะมาจ้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็
หิว อ่า
มันต้องทำหน้าที่ด้วยแต่ว่าถามว่า
อืม
fake ไหมไม่ได้ fake ขึ้นไปแล้วมันเป็นเองมันเป็นไปโดยธรรมชาติพอได้เล่นดนตรีแล้วมันฮึกเหิมอะ
อืม
มันแบบ มันมันฮึกเหิมอะไรเงี้ย พอลงมาเขาจะคุยกันเขาจุ๊เจ๊ไอ้อ้วนนี่มันนั่ง
แล้ว
หมดไหม
<laughs> แล้วมีมีมีความประทับใจอะไรคะที่มันรู้สึกว่าซาบซึ้งเหลือเกินกับ สิ่งที่เราเคยทำร่วมกันมา
ประทับใจเสริมเรื่องที่ช่วงที่
อืม
ตอนออกเทปอืม
ทำเพลงก่อนออกอัลบั้มอะค่ะทุกคนไม่มีเงินเลยอะแต่เสริมอะได้เงินมาจากไหนนะขาย
อืม
ขายรถ
รถอ่า
ขายรถ
ขายรถแล้วเงินมาแบ่งให้เพื่อนอะ
แบ่งเพื่อน
โอ้จริงเหรอโอ้โห
จริง
ก็ได้แค่คนละนิดหน่อยอ่ะได้คนละนิด
น่าคบนะเนี่ย อะไรนะอะไรนะ
ได้คนละห้าบาทอะค่ะ
แบ่งเพื่อนคนเอ้ยให้เพื่อนได้คนละนิดหน่อยแล้วก็เอา
ซาเล้ง
เหรอ
ขายซาเล้ง
ไปส่งค่าบ้านค่ะ
อ๋อ
ไปจ่ายค่าบ้าน
อุ้ยแต่เขามีน้ำใจนะมาแบ่งเพื่อน
มีน้ำใจมีน้ำใจมีน้ำ
ใช่แล้วที่ประทับใจที่สุดของสำหรับอินนะสำหรับอิน คือตอนนั้นอินต้องอยู่ห้องอัด
อืม
ร้องอยู่ในนั้นอะ ออกไปทำงานไม่ได้ แต่สี่คนต้องออกไปทำงาน แล้วก็ไปมีนักร้องเป็นเพื่อนอีกคนนึง แล้วเขาเอาเงินเดือนของเขาอะ สี่คนมาหารแล้วเอาเงินมาให้อิน
อืม
พอแล้วเพื่อนก็บอกว่า อินก็ทำงานแต่อินทำอยู่ในห้องอัดแค่ไม่ได้ออกไปตะลอนกับเพื่อนเพื่อนยังทำงานได้อีกสองเดือนสองเดือนนั้นเพื่อนก็เอาเงินหารกันอะ
อืม
แล้วก็เอาเงินเหมือนเป็นเงินเดือนให้อิน
ร้องไห้แล้วเนี่ยจะร้องไห้แล้ว
ยัง พ้นไปแล้วมัน
โอ้
เออพ้นไปแล้ว
ช่างจำเนาะ
คือ
เออ
ลืมไป
มันพ้น
ช่างจำ
แล้ว
มันพ้นจุดไปแล้ว
เอาเป็นสิ่งดีๆไงเป็นสิ่งดีๆที่เราจดจำไว้เออ
คือถ้าถ้าเกิดออกเทปใหม่ๆร้องไปแล้วป่ะเนี้ยคือพูดเรื่องนี้ร้องไห้ไปละ
เออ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 
เพราะว่าเราก็ร้องเพลงอยู่ในห้องอัดแต่เราไม่นึกว่าเพื่อนจะนึกได้คือของดีๆอย่างเงี้ยคิดได้เนาะ
อืม
อยากให้คนทุกคนแบบคิดแต่เรื่องดีๆทำแต่เรื่องดีๆอย่างเงี้ยมันจะแบบมันจะรู้สึกดีไปตลอดชีวิต
อืมก็คือเพราะเพราะว่าเขาเขาเขาช่วงนั้นคือเขาสามารถออกไปเล่นดนตรีได้แต่เราต้องอยู่ในห้องอัด
ใช่ ใช่ ใช่
ก่อนที่จะออกอัลบั้มแรกใช่ไหมคะ
ใช่
อืมค่ะ
อันนี้คือประทับใจอินที่สุดที่สุดเลย
พอพอบูโดกันเป็นที่รู้จักและดังขึ้นมากๆมากๆมากๆเนี่ยมันมีอะไรที่ทำให้เราต้องแบบ เข้าใจผิดกันหรือมีอะไรที่เราต้องแบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันกลายเป็นอย่างนี้เรื่องนั้นกลายเป็นเรื่องนี้อะไรมีไหม
อืมนึกไม่ออก
ไม่ทันรู้สึก
ที่วงไม่ที่วงไม่ค่อยมีนะคะไม่
ไม่
วงเราไม่
ค่อย
ค่อยมีใช่ไหม
ค่อยไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยคิดเล็กคิด
ไม่คิดเล็ก
เรื่อง
น้อยกัน
ไม่
คิดน้อย
อะไร
คิดเล็กคิดน้อยอ่า
กัน
อันนี้ต้องต้องยกความดีให้พี่นิกค่ะขอกล่าวถึงพี่นิกเจ้าของจีนี่นะคะแกจะพูดอยู่เสมอว่าเวลาเราร่วมทุกข์เนี่ยเราร่วมทุกข์กันได้เพราะฉะนั้นเวลามีความสุขต้องร่วมสุขได้ด้วย
อ่า อืมต้องแบ่งปันให้ได้ครบทุกอย่างใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าทุกข์แหมอยู่ด้วยกันรักกันพอสุขปุ๊บกูหนีเลยไปแล้วไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยมันไม่มันก็ไม่ถูกไง
โอ้ อืม แล้วปรึกษาคุยกันได้ทุกเรื่องไหมนอกเหนือจากนอกเหนือจากเรื่องนอกเหนือจากเรื่องเพลงทุกเรื่องดังเลย
ทุกเรื่อง ทุกเรื่อง
เหรอเรื่อง
ทุกเรื่องเนาะ
เรื่องอะไรบ้าง
ทุกเรื่อง
เรื่องแฟนเรื่อง
ทุกเรื่อง
บนรถตู้มันมีทุกเรื่อง
เออ
คือ
อะค่ะ
เหรอฮะ
ทุกคนขับรถตู้เนี่ยมันจะเป็น พี่เขาจะเป็นคนขับขาประจำอ่ะ
อืม
เขาอยากจะปิดประตูหลังน่าจะมีหน้าต่างกั้นอ่ะบอกไอ้เด็กพวกนี้นี่
เขาไม่มีเหรอ
รู้ทุกเรื่อง
เออ
รู้ทุกเรื่องหน่อยเด็กพวกนี้รู้นิสัยขึ้นหมดเลย
รู้ทุกเรื่องคุยกันได้ทุกเรื่อง
ทุกเรื่องอ่ะ แม้กระทั่งเสื้อชั้นในอ่ะรู้ทุกเรื่อง
อ๋อ
ซื้อผิดไซส์รู้ทุกอย่างนู้นอย่างนี้อะไรก็คุยกันได้ทุกเรื่อง ของพี่น้องด้วยพี่น้องเล่าของพี่น้องเล่าได้ของพี่น้องเล่าได้
เออเออเล่าสิเล่าสิอยากฟัง
ไอ้นี่
อะไร
ไอ้นี่
ไม่
อะ
ไอ้บ้านไอ้แป้งอ่ะเขาก็มีครีมอะไรเยอะแยะไปหมดตั้งอยู่ข้างหน้า
เออ บ้านใครนะ
บ้านไอ้แป้ง ไปซ้อมดนตรีไปกินนอนบ้านไอ้แป้งไปไปซ้อมดนตรีไอ้พี่น้องก็หน้ามันไปล้างหน้า ไอ้แป้งก็เอาไอ้เนี่ยนูโทจีน่าที่มันเป็นปั๊มปั๊มอ่ะใส่น้ำยาซักแห้งลงไป
น้ำยาซักกางเกงในน้ำยาซัก
น้ำยาซักกางเกงในเลยล่ะ แล้วก็เอาปั๊มไปเหมือนเดิมแล้วก็ตั้งไว้หน้ากระจก
นี่ก็เข้าไปเลย
นั่งอ่างล้างมืออ่ะ
เดี๋ยวแต่เขียนเขียนไว้แล้วเขียนไว้แล้วแต่มันจางเพราะว่าโดนน้ำ
แล้วมันก็ คือเขียนว่าเขียนว่าซักผ้า
เออ
แต่ว่ามันจางมากพี่แล้วตา มันซ้อนกันขวดใสแล้วมีจุดโทจีน่าพี่น้องก็ปั๊มล้างหน้าออกมาไอ้แป้งทำไมที่โฟมล้างหน้ามึงหน้ากูแห้งตึงเป๊ะอย่างนี้วะตึงเปี้ยเลยอ่ะ
ตึงตึง
ไอ้แป้งบอกพี่น้องอย่าซักกางเกงใน
ปรากฏหน้าเย็นทุกวัน
ไม่เขาเป็นคนทำอะไรมีตารางชีวิต
ไอ้นี่อันเนี้ยเมาส์ได้พี่อันนี้เมาส์ได้
ไม่ใช่ข้อมูล
เออเออ
เพราะว่า
ผิดนิดหน่อย
เดี๋ยวนี้แป้งเขาไม่เจ้าชู้ละ
ไม่ทัน
เขาไม่เจ้าชู้
เขาไม่เจ้าชู้แล้วเขาเป็นคนดีของพระเจ้า
ทำไมแป้งเขาไม่เจ้าชู้ ทำไมเหรอเออเออ
คืออย่างนี้พี่ หนูนั่งอยู่กับมัน
เออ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 
นั่งอยู่อย่างเงี้ย
เออพี่ชอบฟัง
โทรศัพท์โทรศัพท์อยู่บนโต๊ะ
เออ
อินไปดูกันเฮ้ยกูนั่งอยู่เงี้ย กูก็หยิบโทรศัพท์มาดู ก็ไม่ได้โทรออกหาใครเลยสองเบอร์ทำไมยังเป็นอินบูโดกันอยู่วะ
อ๋อเมม
แป้งมันมีแฟนหลายคน
เออ
แล้วเมนมันมัน
เดี๋ยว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 แฟนแฟนหลายคนแฟนผู้หญิงผู้ชาย
ไม่ได้ แล้ว แล้วคนที่หนึ่งคนที่สองเป็นอินบูโดกันเป็นน้องบูโดกันเป็นเสริมบูโดกันสองหนึ่งสองอะไรเงี้ย แล้วแล้วอินก็ตกใจ
ตอนนั้นแป้งเจ้าชู้มากเหรอ
มากแล้วอินก็อยู่ตรงเนี้ยแล้วโทรศัพท์อินก็ไม่ได้โทรหามันหนูก็ถามมันว่าแป้ง กูไม่ได้โทรหามึงมันขึ้นอินบูโดกันมึงเมมผิดปะเปล่าแล้วมันก็เฉลย แล้วมันก็เฉลย
เนี่ยตอนนี้ก็ใช้มุมนี้ไม่ได้แล้วนะหมดสิทธิ์แล้ว
ไม่ได้แล้ว
หมดสิทธิ์แล้วทำไมฮะไม่มีแฟนแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้ไม่มีใครก็ได้
เป็นคนดีแล้ว
เขาเป็นคนดี
อืมอืมและสรุปแล้วจริงๆเออ
นี่ค่ะหรือวงแตกวงแยกทะเลาะกันตบตีโอ้โหเยอะ
ทะเลาะกันเออ ตบตีแย่งสาวนะ
เออ ไปตบตีแย่งผู้ชาย
อันอันนี้ไม่อันนี้ไม่รู้
แย่งผู้ชายแล้วเหรอ
กูมีข่าวเยอะ
เหรอ
ไม่เคยมีเรื่องพวกนี้เลย
มาก
เออ
เออ
เยอะมาก
อันนี้ไม่ไม่เคยรู้
สรุปแล้วเรื่องเป็น
บอกว่าไม่คุยกันเลยอะไรเงี้ยบอกอะไรวะเอามาจากไหน
เออ สรุปแล้วยังดี
ยังนัดตีไพ่กันอยู่เลย
ยังดียังดีกันอยู่
นี่กันอยู่ปกติค่ะปกติ
แต่เพียงแต่จะไม่จะไม่เป็นบูโดกันแล้ว
เป็นบูโดกัน
เป็นค่ะถ้าจ้างก็ไปอะค่ะ
ยังเป็นบูโดกันอยู่แต่ว่าตอนนี้คือคือ คือเวลามัน
เหนื่อยนะฮะหยุดพัก
ถ้ายิ่งฝืนนะพี่เขาเนี่ยแตกแน่
เหนื่อย เหรอทำไมอ่ะ
มันจูนไม่ติดอ่ะ
อ่า
คือสมมติอย่างเงี้ยอินไม่ว่างวันนี้อินซ้อมวันนี้ไม่ได้พี่หนิงไม่ว่างวันนี้ซ้อมไม่ได้ไอ้แป้งว่างพร้อมซ้อมสมมติแป้งซ้อมว่างซ้อมตลอดเวลา
แป้งซ้อม
พี่น้องไม่ว่าง
แป้งว่างซ้อม
สมมติสมมตินะคะพี่เสริมซ้อมเปิดไว้ให้สำหรับวงแล้วทำไมพี่เสริมกับแป้งต้องมานั่งรอทุกคน
Available
อ๋อ
มันก็ต้องคิดอยู่แล้ว
ก็คือว่ามันมี
คือ
เอาแล้วทำไมคุณไม่ไปซ้อมล่ะ
ภาระ
คือแบบ
สรุปว่าปัญหาอยู่ที่อินใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะคือ
ไม่ใช่
ด้วยความที่พวก
เปล่าพูดเล่น
โตขึ้นมันจะ
เราโตโตกันมากขึ้นแล้วก็ภาระก็มีทางบ้านก็มีเพราะฉะนั้นแบบแต่ละคนก็ต้องแบบจริงๆก็คือก็ต้องทำงานหาเลี้ยงด้วยทีนี้จะมารอให้แบบการออกเทปออกเทปซึ่งเราไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้
ภาระมากขึ้น
อืม
ก็เลยคิดว่าเราหาอาชีพหลักแล้วก็ให้ออกเทปเป็นงานอดิเรกดีกว่า
อ๋อ
ไม่งั้นมันจะที่บ้านแย่
อืม
จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงอัลบั้มชุดสี่ชุดห้าด้วยหรือเปล่า
ไปด้วย ชุดสุดท้ายคือชุดนี้ค่ะ
ไม่อยาก
ไหน
เออจริงๆก็คือ
ทำให้ลำบากใจ นันทิดา
นันทิดาแต่ว่าอันนี้ก็เป็นชุดสุดท้าย
นันทิดาที่มีสี่ชุดเออ
อ่ะ
พี่ตู่นันทิดานี่เองเดี๋ยวดิฉันจะต้องเรียกพี่ตู่มาเคลียร์
ใช่ไหมคะ
เกี่ยวกับพี่ตู่บอกอะไรวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เพลงเพราะค่ะชุดนั้น
ไม่พูดเล่นแซวกันไปอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันแล้วกันว่าว่าแล้วเวลาที่เงียบหายกันไปเนี่ย ทำอะไรกันบ้างแต่ละคนไปทำอะไรที่ไหนกันอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกหนึ่งวันนะ
ค่ะ
ได้
ค่ะ
ยินดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้โหเร็วมาก
แต่เดี๋ยวเราแต่เดี๋ยวเราจะได้เห็นบูโดกันมาร่วมเล่นเล่นแจมกันใช่ไหม